플레이트 숨 비 누가 투면 내려베 비 우조 면 내려베 이 우제 비
อันนี้เรียกว่า Momo นะครับ Momo อันนี้ก็จะเป็น น้ำซุป ที่ทำมาจากเนื้อนะครับ ทานคู่กับ Momo เนื้อ แล้วก็อันนี้จะเป็น Momo ชีสนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นพริกที่กินกับ โมโม่ชีสนะครับ อันนี้ให้ดูข้างใน อันนี้ อันนี้เป็นข้างใน กินกับชีส กินกับพริกได้นะครับ เป็น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ
No.
เขาเรียกว่านูดเดิล เส้นคล้ายๆเส้นหมี่เหลืองบ้านเรานะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
신농 샹 무스도
ก็ใส่มาแค่เนื้อ แล้วก็ผัก มีผักชี
하
แล้วก็เป็น ซุป
No, no.
อันนี้ วิธีการปรุง
집 다시. 저 너무.